สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะค่ะวันนี้ก็ได้มาพบพ้อกับช่องแม่หมูพาโชคอีกเนาะค่ะเนาะค่ะวันนี้แม่หมูก็สิได้พามาตามหาตัวเลขเนาะค่ะอยู่ที่วัดปู่ลึกลับเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วแม่หมูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แม่หมูในเด้อค่ะ เพื่อแม่หมูจะได้ เฮ็ดคลิปใหม่ๆในคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเด้อค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆคลิปเด็ดๆของแม่หมูเนาะค่ะ ค่ะสำหรับตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดได้เนาะค่ะท่านผู้ชมบ่ว่ากันเนาะค่ะ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะว่างวดวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้ปู่เพิ่นสิให้ตัวใดเนาะค่ะเนาะค่ะ แม่หมูก็ได้นำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะเนาะ
ออกมาเลย
อืม
เที่ยวแรกเที่ยวนี้ตัวนี้เห็นบ่ เที่ยวนี้ว่า94นี่มันคืองามแต่94 95นี่ก็เอาอีกเบิ่งก็น่าว่าสิโทรไปบอกเจ้าก็ว่า ไปเปิดเบิ่งไลน์เขาว่ามันเต็มแล้วโอ้บ่โทรไปดอกซั่นดอกก็เลยบ่เอาไปเลยมาออกอีหลี
เต็มแล้วครับเขาบ่ขายเลยแล้ว
94 95
94อัน95เขาบ่ขายเขาปิดเลยครับ
นี่มันตัวนี้มันอยู่จังซี่มันว่าอาสิว่าสิเอา
ครับ
มาหลายมื้อมานั่งคำนวณเบิ่งว่า94 95นี่มันก็ไปเปิดเบิ่งอีกก็กลุ่มหนึ่งมันมีอยู่ซั่นนี่ ว่าสิโทรไปหาเจ้า เปิดไลน์เบิ่ง นำหลานไลน์ครูจุ๋ม มันว่าเต็มแล้ว ว่าสิซื้อเขาเลยว่าเต็มแล้วก็เลยว่า
เต็มใครอยู่แล้วครับเขาปิดเลยก็มี
นี่ บาดนี้ นี่กลุ่มของมันนี่ก็มาอีกนี่ตัวนี้ก็สำคัญอยู่นี่ถ้าเบิ่งได้มันนี่
อัน38ติครับ
3883นี่บ่แม่นว่าสินำก้นผู้ใดเด้มันมาจังซี่
ครับ
คันแม่นเจ้ามานี่ก็สิให้เจ้าไปแต่พุ่นนี่มันเป็นตัวรองเขาอยู่นี่38นี่
อืมครับโอ้ ผู้จับคู่ไว้ตัวนี้เอาอัน
จับคู่ไว้ละ
นี้เลขติดบ่ครับนี่
อันนี้คือเลขสูตรของมันแม่นนี่ไหม
อ๋อครับ
สูตรของมันนี่ติดมาจับออกจังซี่นี่
อืม
อันนี้สูตรของมันนี่ก็สูตรดินี่นี่ก็สูตรนี่ก็สูตรหนึ่งนี่สองสูตรดินี่
ครับ
เดี๋ยวมาเอาตัวนี้เป็นตัวถอดหมู่ไหม หมู่อยู่นี่ตัวนี้จับใส่ตัวนี้ จับตัวนี้มาหาตัวนี้จังสีหน้า
อืม
บาดนี้ตัว
เอาตัวเด่นบ่ครับ
เอาหามันหาสิหาตัวเด่นเข้ามานั่นน่ะ
อืม
คันตัวนี้คันมันเลี่ยงไปนี่กับนี่กับตัวนี้มันมานี่มันว่านี่38นี่ ตัวนี้มันก็มา16เดือนนี่
อืมครับ
เนี่ยนี่มานี่มานี่
อันนี้สองสูตรเนาะครับเนาะสองสูตร
มันมาถอดซุมนี่ สองสูตรมาถอดสูตร3นี่นี่ตัวถอดหมู่นี่ นี่ ตัวนี้มันจะเป็นสูตรใหญ่เลยนี่มันจะมาตลอดเอาสูตรนี้มาถอดใส่ สูตรงวดก้อนนี่ งวดก้อนนี่มันเขาอยู่สูตรมันบ่เขา สูตรนี่งวดนี้มันสิเขาอยู่พอมันมาเข้ากัน
อืม
งวดก้อนมันขินกันอยู่ งวดนี้มันมานำกันหมดไหม เนี่ย
อืมครับ
นี่สามสูตรนี่มันมานำกัน
โอ้สามสูตรนี่มานำกันเลย ตรงกัน
มาตรงกันนี่มันจับมาใส่กันได้หมดเดี๋ยวก่อนมันอยู่ไผอยู่มัน
มันอยู่ไผอยู่มัน
สองสูตร กับอยู่ใกล้กันแต่ว่ามันมาเข้ากับสูตรนี้บาดนี้มันมากลุ่มเดียวกันหมดเลยนี่มันเลยเข้ามาเลย เพียงแต่ว่าสิตัดถือว่าเท่านั้นล่ะ
สิจับคู่ถือบ่ติครับ
จับชูถือว่าเท่านั้นล่ะ
<laughs>
บาดนี้ก็ว่า นี่มันก็เป็นเลขขำหัวพระเนาะนี่เนาะ ขำหัวพระนี่มันก็ คือว่าขำมันขำมาจังสี่จังสี่จังสี่มันสิบ่ออกเด้แม่นว่าล่ะ
ครับ
ขันมันมาจังสี่มันออกนี่ มาจังสี่มันออกไปจังสี่มันออกขันขามไปจังสี่มาหาตัวนี้ขามจากตัวนี้มาหาตัวนี้มันสิบ่ออกเด้
โอ้ ครับคันข้ามเศียรพระคือบ่เข้า
ขามเสียนนี่มันสิบ่เข้าเลย สมมุติว่า นี่8 7นี่มันบ่เข้าแล้วดินี่มันขามมาบ่ได้แล้วดินี่
อืมครับมันข้าม
มันขามมาจังซี่เด้ ขันกลับซุมนี้มันเข้าได้หมดนี่5ก็เข้ามาได้หมดนี่
ครับ คันลอดฐานก็เข้าได้อยู่บ่ครับลอดฐานก็ได้บ่ครับ
คันลอดฐานมานี่ ก็ได้หมด ขันไปจังสี่มาจังสี่บ่ได้เลข 3ตัวนี้จับซื้อเป็นกาด2ตัวก็บ่ต้องจับเข้าไป100เที่ยมันสิมา
ครับ อืมครับ
2-3 เที่ยเท่านั้นล่ะถ้ามันข้ามเศียรพระนี่คือประกันตีการันตีได้เลย
ข้ามเศียรพระนี่
ถ้ามันข้ามเศียรพระ เลขเศียรพระมีเท่านี้ล่ะ
ครับ
เฮาสิซื้อเฮาสิจับตะกี้ข่อยบ่เอาเขามาเบิ่ง ตอนข่อยมาจับเลขอันเลขสูตรอันบนล่างนั่น ข่อยหัวตะบักคิดพ่อโอ้ยมาเอาเลขเศียรพระมาเบิ่งเนาะ59แม่นบ่ <laughs> มันมาเบิ่งเลขเศียรพระนี่เอา59มันก็อยู่นี่อยู่คือบ่จับให้พ่อใหญ่เพชรแล้วว่าสิโทรไป <laughs> มันก็เลยโทรบ่ได้ ว่าโทรไปก็ย้านบ่ได้ดอกซั่นนะ เลขมันก็เป็นตัวเต็มแล้วเนาะบัดนี้ก็เลยเอาตัวนี้มายืนเบื้องนำแล้วก็สิจับซุมนี้ คันมันอ้อมไปจังซี่คันอยู่จังซี่ได้อยู่ดิ
โอ้มานำกันอยู่บ่ครับ
แต่ว่าคันข้ามไปจังซี่บ่ได้
อืมครับ
คันมาจังซี่ได้
ครับ
คันจังซี่มานี่ก็ได้
ครับ
35 38 นี่จัดมานี่
อืม
คันนี้67นี่67นี่มันก็มาได้คือว่ามันมาฐานมันอยู่นี่16นี่16นี่มันก็มาได้นี่
อืมครับ
เดี๋ยวนี้เนาะบัดนี้
อันนี้เลขปู่นี่คันกลับให้แล้วก็บ่ต้องกลับอีก
บ่กลับอีกดอก
อันซุมบ่ได้กลับก็คือบ่กลับเนาะปู่เนาะ
เพราะว่า บ่กลับบ่กลับ คันตัวนี้มันสิกลับอยู่ตัวนี้กลุ่มนี้มันสิลงมา
ก็ใส่ตรงๆเพราะว่าปู
ใส่ตรง
กลับให้แล้วเนาะครับเนาะ
ๆแม่นนะ ถ้าเลข คันกลับก็บ่กลับก็คือบ่กลับ
ให้ปูจับคู่ให้บัดนี้ตัวใหญ่นี่
ตัวนี้มันจักสิเอาบ่เอาเด้อตัวสอง
ปากกาสีน้ำเงิน
12นี่
ลงบ่ลงก็ได้ปูบ่ต้องตัดก็ได้
ลงเลยเนาะ
ครับเพื่อ FC เพิ่นมักเพิ่นก็สิได้จัด
บัวก็ลงไปหมดจุดตัวแล้วบัดนี้จังสิเด่นให้เลยนั่นแหม
ครับครับ ครับจังเด่นจังเน้นให้
ให้เขาเจ้ามักเอา
ครับ
มักตัวนี้กูมักตัวนี้ก็สิใส่ตัวนี้ก็คือว่ามี1 2 3 4 5มี5คู่แม่นบ่
ครับ
อันนี้ก็1 2 3 4 5นี่มี5คู่คือกันมี6คู่ทั้งล่างนี่มี6คู่เอาตัวหนึงไปแกมหมู่ซะ2 12นี่
อันข้างอันตัว1661นี่บนบ่ครับ
บนอยู่บน
อ๋อสูตรบนเนาะครับเนาะ
แต่ว่า
แต่ว่าสามตัวนี่ปู่ให้3
6
5 6บ่ครับ
บ่อันนี้เคียงไว้ให้ซื่อๆพี่ตัวเก่งมันพี่
โอ้ครับ โอ้เลขสามตัวโอ้ครับ
<laughs> 3 ตัวนี่ตัวเก่งมัน นี่ เลียนวิ่ง6ประตูไว้แล้วนี่6ประตู ตั้งท่าสินำเพิ่นแล้วนี่
อือฮึ
นี่เลขตัวนี้นี่ตัวเก่งนี่ นี่เลขแมวขับนี่แมวตัวนี้ก็สำคัญโดนๆยังขับตัวหนึ่งนี่193นี่
โอ้ครับแมวขาบสิครับ
แมวขับให้นี่ตัวนี้ จักสิเอาลงบ่เอาลงดอก เลข3ตัวนี้เอาไว้จังซี่ละ มันหลายตัวคนที่ปวดหัว เลขงวด16เนาะ
ครับ
16พฤศจิกา16 พย มันสิส้นเลขหลายสำนักอยู่ได้เลขข่อยก็ได้ข่อยเฮ็ดไว้แตะโดนนั่นนี่เจ้า คือเจ้าสิบ่มาข่อยก็นั่งเฮ็ดสีกซักทิ่ม3เที่ย4เที่ยพุ่น
มาคือเก่าล่ะครับ
ย่านเจ้าบ่มาว่าโอ้ยเลขบ่เข้าเพิ่นบ่มาดอกที่ซั่นนี่
เออเขาบ่เข้าก็มาครับ
แต่ว่าฮอดแต่2งวดนี่ที่ประเภทมันบ่เข้า มันบ่เข้าเพราะเจ้าของเอง
เอางวดก่อนว่ามันเข้าอยู่บ่งวดก่อนเข้าอยู่โอ้สองงวดสอง
งวดก่อนไปพุ่น2 งวดบ่เข้า
โอ้หลุดสองงวดแล้ว
มันบ่เข้าย้อนเจ้าของเอาทิ่มนี่คือจังซี่มันว่า
ครับ
คือจังซี่ว่าเจ้า ข่อยก็ว่า3ตายมันว่างวดก่อนนั่น
ครับ
ข่อยบ่เอาใส่จักตัวแหม บัดข่อยสิมันไล่ตัวนี้ไปบัด4 9 4 9 4 9 5นี่บัดนี้ว่าสิโทรไปบอกเจ้าก็เขาว่าเลขตัวนี้มันเต็มแล้วก็เอ้ยก็เลยเศร้าเลยนั่นน่ะมันก็สิซื้อกันบ่ได้แล้วว่าสิ
บ่ซื้อบ่ได้อีหลีล่ะครับ
บัดนี้มัน วิเคราะห์หลายมื้อแล้วบ่มีโค้งสุดท้ายแล้วเอามันเต็มๆบ่มีตั้งแต่สิบอกว่าเน้นตัวนี้คักๆเลยก็สิว่าเท่านั้นล่ะ
ครับ
เลขบน เลขบนเขียนบนกัน นี่หนึ่งบ่เอาเข้ามาหนึ่งเอาไว้หั่นล่ะมันก็มาคือเก่าหนึ่งนี่มันสิเป็นตัวเด่นอยู่นี่ แต่ว่าเอามันไว้ซะ
ตัวเด่น คันวิ่งก็วิ่งหนึ่งตัวครับนี่
วิ่งหนึ่งเลย แต่ว่าตัวนี้ให้เคียงไม้เสือนี่3 5 6นี่
อืมครับ
3 5 6เลขเคียงเนาะ วิ่งให้วิ่งหนึ่งเลยบนนี่
อืมครับ
วิ่งหนึ่งกับ6โลดไป
อืมวิ่งหนึ่งกับหกเนาะครับเนาะ
วิ่งกับ6อันนี้ ครูสิเด่นให้เด้อนี่เด้อ
โอ้ ตัวนี้ตัวเน้นเนาะครับเนาะ
นี่ตัวเน้นนี่ตัวหนึ่ง เน้นนี่ขีดสองแล้วตัวล่างนี่ขีดอันเดียว นี่ซุมนั้นก็แล้วแต่สิพิจารณาเอาเด้อเลขหาคู่บน
บนหาคู่เนาะครับเนาะเน้นให้สองหาง
บน เน้นให้สองหาง บาทนี้ บาทนี้ของล่างบาทนี้ บอกไทบ้านนี่บ่ได้บอกใน YouTube ดิ
โอ้บอกแค่บ้านนะเนาะครับเนาะ
บอกไทบ้านแล้วไทบ้านเอากันบุญไหวแล้วเดี๋ยวนี้ บาทนี้ล่าง บอกไทบ้านดอกบ่มี YouTube ดอก ล่าง17ก็สิ นั่นเอาเลขเคียง316 16เลขเด่นคักๆเด้อนี่เด้อตัวนี้เด้อ
ครับ อันนั้นเน้นให้17เนาะครับเนาะ
เน้น17อันนี้ก็เด่นแต่ว่าหังบ่ปันใด ขันบนนี่ตัวนี้นี่ตัวเก่งคักนี่ตัวเด่นคักๆนี่ ตัวนี้ก็เน้นคือกันแต่ว่าหังบ่มั่นใจปานใด
ครับ
บาทนี้เลข3ตัว มีให้2ชุดเด้อแถมกันไปแล้วแต่สิพิจารณาเอา
เออ เติมเนาะปูเนาะ
เติมเอานี่เลข 3ตัว
<laughs>
คือ3 6 7อันนี้เลขนิมิตนี่ แล้วมันก็มาเข้ากับอันนี้พอดี
ครับ โอ้เลขนิมิต
เลขนิมิตมันมาเข้ากันกับเลขคำนวณ
เข้ากันกับเลขคำนวณ
แล้วก็ อันนี้เลขแมวน้อยเล่นอยู่นี่มันคาบแต่งวด997มันออก9มันออก79ซื้อว่าได้เสียเส้นเยอะเลยว่าให้มันคาบเลยห้องมันตายมันมาคาบนี่ มันก็ขับ93เนี่ยเจ้าของพอดีแต่ว่า
ครับ โอ้บ่เห็นตอนมันขาบเนาะปูเนาะ
มันบ่ให้หมู่เจ้าไกลดอกมันอยู่ได้แต่กับข่อย
แม่นบ่ปู
ผู้อื่นก็มาเรียนไปคนละทิศละทาง นี่เลขแมวคาบ มันคาบบ่ได้มันถืออยู่ดิโดนๆจังไดมันขับเพียงนี้
อืม
มันก็มาเข้ากับเลขล่างตัวนี้นี่93นี่มีตัวนี้ละ
93 ใช่ครับอืม
นี่เลขแมวคาบ
ครับครับเลข
เดี๋ยวตาสิพิจารณาเอา หลวงพ่อเขียน6ประตูไว้แล้ว367นั่น
เขียนไว้เนี่ย
สรุปเนาะค่ะเลขของปู่ลึกลับเพิ่นให้มาในวันที่ 16 พฤศจิกายน 64 เนาะค่ะเนาะบนเพิ่นคือว่าวิ่ง1เนาะค่ะเพิ่นให้วิ่ง1แล้วก็เลขข้างเคียงมันก็คือมี3 6 5แล้วปู่เพิ่นก็จับคู่ให้เนาะค่ะเนาะได้1 6 3 5แล้วก็ 38 88 67เนาะค่ะ เน้นที่67เนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับข้างล่างปู่เพิ่นก็ให้17 71เนาะค่ะแล้วก็93แล้วก็98เนาะค่ะ เด่นที่98กับ17เนาะค่ะเนาะสำหรับเลขข้างล่างเนาะค่ะเนาะ แล้ววันนี้ปู่เพิ่นก็แถมเลขมาให้เลขฝันเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขฝันปู่ฝันได้367เนาะค่ะเนาะแล้วก็ เลข แมวขาบเนาะค่ะฝากมานำอีกเนาะค่ะแมวหน่อยปูของปู่มันขาบมาให้ปู่เนาะค่ะ193เนาะค่ะท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะทางช่องแม่หมูก็ได้นำเสนอตัวเลขให้เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะปู่ก็ให้เป็นแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับท่านใดที่มักก็ตามเนาะค่ะท่านใดที่บ่มักก็ผ่านได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับงวดวันที่16พฤศจิกายนนี้ สำหรับท่านใดที่รับชมคลิปแม่หมูแล้วแม่หมูก็ขอให้ท่านผู้ชมร่ำๆรวยๆเด้อค่ะถูกหวยรวยไปด้วยกันเด้อค่ะเด้อไม่เจ็บไม่จนเด้อค่ะ ค่ะ สำหรับวันที่16พฤศจิกายนนี้เนาะค่ะ สุดท้ายนี้แม่หมูก็ได้นำเสนอตัวเลขมาฝากพี่ฝากน้องแล้วเนาะค่ะเนาะแม่หมูก็จะขอตัวลาก่อนเนาะค่ะเนาะพบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็ สวัสดีค่ะ